โอเคเอาวันนี้ค่ะเราสี่คนร่วมมาเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งเวิร์กพอยต์เลยครับ
ค่ะ ทางเวิร์คพอยท์
เวิร์กพอยต์ด้วยครับก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันคุณตุ๊กกี้คุณโหน่งคุณพันธุ์คุณพันธุ์
ร่วมกันหมดเลย เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาคุณส้ม
คุณส้มกำลังตามมาครับ
กำลังตามมาค่ะ
ถามความสนิทสนมของแต่ละคนนิดนึงค่ะกับพี่
ส่วน
มันก็เหมือนพี่น้องกันแหละผมว่านะอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันนานฮะ
ใช่ครับ ครับ คือมัน
นานประมาณกี่ปีแล้วคะที่เราแบบว่าทีมอยู่ด้วยกันตลอด
โอ้ยน่าจะเกือบ30แล้วแหละเบิร์ด
โอ้โห
ใช่
อ่ะแล้วตั้งแต่ โห
สมัยอาจารย์ดี
ก่อนอยู่อาจารย์ดีอีกใช่ป่ะ
อยู่เพชรเก้าอยู่มาก่อนใช่ไหมเพชรเก้า
อ่าเพช ใช่ใช่
ค่ะเอ๊ะ
เราได้ร่วมงานกันทุกครั้งที่ร่วมงานนี่เห็นไหมคะว่าเอ๊ะเขาแบบเหมือนป่วยนะไม่ค่อยสบาย
แต่ผมจะไม่เคยอยู่กับคุณเบิร์ตแต่ว่าเจอกันบ่อยตลกคาเฟ่ด้วยกัน
แต่ผมก็จะอัดระเบิดด้วยกันไงเจอกันบ่อยแล้วก็จะหยอกล้อกันตลอดแต่แกแข็งแรงนะพูดถึงแกก็แข็งแรง
ค่ะ อ๋อใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในมุมของพี่พี่เบิร์ดเป็นคนยังไงบ้างคะ
มันคนเฮฮานะเป็นคน
อืม
เป็นคนชอบหยอก <chuckles> ค่ะ
รักพวกรักพ้องนาเฮฮาก็ปกติทั่วไปอ่ะไม่มีอะไร
เวลานวดให้แกผมก็จะอำแกว่าอีกไม่นานหรอกแกก็ไปผมจะอำแกอย่างเงี้ยจะเล่นกับแกอย่างงี้ตลอด
เหรอ แต่อย่าเล่นกับพี่แบบนี้นะ
แล้วแกก็พูดมาคำบอก <laughs> ถ้ากูตายกูจะไปหามึงคนแรก
ก็เบิร์ดเล่นได้ทุกสไตล์นะมันแต่มันจะช้าๆเนิบๆแต่ช้าๆของมันเนี่ยคือได้ผลตลอด
ค่ะ อ๋อ
แกจะเป็นตัวปูอยู่คณะ
เออ
ค่ะ
อาจารย์ดี แต่แกก็ดิ้นได้ตลอด
อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นการสูญเสียศิลปินตลกที่แบบมากความสามารถอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงไปเลยไหมคะ
ก็คิดอย่างนั้นก็ได้นะ
ก็ ทุกครั้งที่มีการสูญเสียของวงการตลกมันก็ มากความสามารถทุกคนแหละครับผมนะ แล้วอย่างนี้ก็ยิ่งใหญ่เลยอย่างเงี้ย
นี่ เสียใจเลย
ไม่ยัง
มีมากมายเลยอย่างเงี้ย
ไม่ว่าง ยังไม่ว่างยังไม่ว่างงานเยอะ
ยัง
งาน
มากเลย
ไม่ว่าง
เยอะมาก
ที่เวิร์กพอยต์
เห็นบอกจะไปเล่นหนังคุณหม่ำด้วยตอนแรกติดต่อไปแล้วเห็นบอกจะไปเล่นติดต่อพี่เบิร์ดจะไปเล่นหนังพี่หม่ำ
อ่า
ใช่ใช่นะ
ใช่ไหม
บริษัทปล้นค่าฮาไม่จำกัดมหาชน
โอ้โฮยาวแล้ว
ตอนแรกติดต่อไว้แล้ว
ติดต่อไปแล้วทีนี้ก็
ก็ไม่เปิดกล้องไปยังคะ?
ยังไม่ได้เปิดกล้องติดต่อคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตก็ไปเสร็จแล้วผมก็จะติดต่อคุณนะ
โอ้ย
โอ๊ย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมพี่หม่ำ
ตอนนี้งาน
ครับ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เรื่องจริงครับ
ใช่จริงๆ
เรื่องจริงจะเปิดกล้อง พูดคุยไปแล้วจะเวิร์กช็อปอยู่แล้ว
เรื่องอะไรนะ
บริษัทปล้นค่าฮาไม่จำกัดมหาชน ใครนะคุณโหน่งคุณโหน่ง
ผมไม่ว่าง
โอ้ยเวิร์กพอยต์งานเยอะ
<laughs> คุณเท่งก็ได้
งานเยอะค่ะคุณเท่ง
แล้วคือตอนนั้นพี่เบิร์ดก็ตกปากรับคำแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับไปนั่งคุยที่บ้านกัน2 ครั้งแล้วทั้งทีมเลยทั้งคุณแจ๊ดพี่คอมทั้ง
คุณบอล
บอลทั้งทีมเขาเลยทั้งหมดเลย
อา
แล้วอย่างนี้เราคิดแผนสำรองยัง
คุณนุ้ย
ก
คะว่าจะเอาใคร็มา
ต้องตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่เลย
แล้วยังทำอยู่ไหมคะ
ก็ต้องทำสิครับ
แต่ว่าแบบอาจจะเอาคนมา
อาจจะต้องเริ่มต้นคิดใหม่เพราะนั้นเขาเป็นคนตัวสำคัญเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวแบบ
หน้าเหมือนนะคิดว่าเอาต้องเอาหน้าเหมือนเลยพี่หม่ำ
ก็ไม่จำเป็นหรอกมั้งเอาไม่มีผมก็ได้
โอ้ใหญ่
เรียกว่าพี่เบิร์ดเป็นคนสำคัญในหนัง
ในหนังที่ในเรื่อง ก็เป็นตัวจั่วเขาจะมีดราม่าหน่อยๆด้วย
ค่ะ
เพราะในเรื่องแม่เขาเป็นแม่ชีด้วย
อ๋อ
แม่ในแม่เขานะเขาบวชเขาหาเงินให้แม่เขาทำวัด
อ๋อ
ในเรื่องแต่หนังแอคชั่นนะ
ค่ะ
หนังแอคชั่นดราม่าแอคชั่นดราม่าแล้วก็ comedy หน่อย
ค่ะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องหนังคุยเรื่องเบิร์ดครับ
ๆคุยเรื่องเบิร์ดด้วยคุยเรื่องเบิร์ดด้วย
คุณต้องเบิร์ดไม่
ถ้าถามพี่ตุ๊กกี้
ค่ะ
ค่ะได้เจอพี่เบิร์ดบ่อยแค่ไหน
อ่าน้อง
เจอพี่เบิร์ดเพราะว่าไปเวิร์กพอยต์ก็ไปที่เวิร์กพอยต์บ่อยมากแล้วก็ร่วมงาน
เออ ไม่
ไม่สูงหรือว่าเราเตี้ยเนี่ย
ท่านพระครูประภาสให้
ท่าน โอเค
ท่านพระครูประภาส
พี่เบิร์ด <laughs> นั่นครูประภาสพี่เบิร์ดน่ารักค่ะส่วนมากพี่เบิร์ดชอบหยอกตุ๊กกี้ชอบหยอกสรีระตัวเตี้ยขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หยอกแต่ว่าถามว่าร่วมงานก็ผิวเผินไม่ได้มีงานประจำกับพี่เขาแต่ว่าเราจะเจอกันตรงทานข้าวทุกเที่ยงที่พี่แกมาเวิร์กพอยต์อะค่ะ
แกก็ดูเป็นคนน่ารัก
แล้วแกเป็นคนร่าเริงค่ะเป็นคนสดใสแล้วก็ชอบหยอกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนทราบข่าวนี่ช็อกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ กระซิบอีกแล้ว
กระซิบอะไรคะกระซิบ
ทราบข่าวช็อกไหมคะพี่ตุ๊กกี้
จริงๆตามข่าวกับพี่บอลเชิญยิ้มอยู่แล้วค่ะ
ทีแรกเราดีใจนะ ดีใจเฮเลย
คุณเท่งมาพูดกับผม
จริงในระเบิดเทิงอ่ะก็ยังคุยหนงเฮ้ย มันต้องมีปาฏิหาริย์เนี่ย
ค่ะ
แล้ววันนั้นบอลเขาก็แถลงข่าวว่า มะเร็งไม่มีแล้ว
หายแล้ว
หายแล้ว
ผมอยู่บ้านสวนเขายกผมก็เฮเลยเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่แค่วันเดียวเอง
ค่ะ
จริงๆข้างในเราเศร้านะแต่ที่มันจะมาคุยเรื่องเศร้าๆบางทีมัน
ใช่มันก็จะซีเรียสไป
ใช่
ก็จะซีเรียสไป
เราคุยเศร้านะ
แต่จริงๆเราหยอกกันตลอดนะพี่เบิร์ดเนี่ยอัดระเบิดเนี่ย
เออ
พี่เท่งอาจจะชอบให้ผมหยอกไอ้นี่ไม่หยอกเอง
ก่อนคุณโน้ตอุดมจะไปวันนั้นน่ะวันเดียวกันนะแต่ผมก็ไม่กล้าถ่ายผมกลัวจะถ่ายคลิปด้วยกลัวมันจะไม่นั่นผมเลยไม่ถ่ายก็ยังนั่งสอยมุกกันอยู่เลย
ค่ะ อืม
คำ ไว้ก่อนคุณโน้ตอุดมไปวันนั้นน่ะผมไปก่อน
อืม
ผมกลับบ่าย 3บ่าย 4 โมงนี่แหละ ยังอำกันอยู่เลยเขายังบอกว่าแหมได้ทีเอาใหญ่นะจังหวะป่วยในใส่ใหญ่เลยนะเขายังอำผมอยู่เลยพอผมเล่นกับเขาแย่เขาอยู่ตลอดเลยฮาอยู่คนเดียวเขาก็ยิ้มก็ <laughs> เขาก็ยังอำเลยเนี่ยแหมได้จังหวะนะเวลาป่วยเนี่ยเดี๋ยวหายป่วยกันเจอกันก็ยังอำผมกลับเลย
ทุกวันนั้นเราเห็นไหมคะว่าเอ๊ะ
เฮ้ยอันนั้นเขาดีอันนั้นสดใสก็นั่งคุยเขาลงจากเตียงมานั่งคุยข้างล่างเลยนั่งอยู่ข้างบนนะ
อืม
แล้วเขายังจะไป เอา จะไปแช่นะให้ผมเลยไม่กินไม่ได้กินเลิกกินแล้ว
ได้อะไร
ค่ะไม่ใช่อะไร
แค่น้ำส้มน้ำส้ม
แช่น้ำส้มแหละไอ้มึงก็รู้
น้ำส้มน้ำส้ม
วันนั้นก็รู้สึกจะสนุกกันเยอะมากเลย กับลูกน้องเขาอีกคนหนึ่งที่ อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
กับเมียเขาก็นั่งขำนั่งหัวเราะกันน่ะนั่งคุยกับเบิร์ดสองคนน่ะแล้วก็มีพี่กิ๊ฟอีกคนหนึ่งนั่งคุยกันเขาก็ยังอำผมเลยเอาใหญ่ได้ฮาแล้วเอาใหญ่เดี๋ยวผมหายก่อนนะเดี๋ยวเจอเขาก็ยังเล่นสนุกเสียงก็ยังชัดเจนอยู่ก่อนคุณโน้ตอุดมจะมานะผมประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมกลับก่อน
อ่ะ
แต่ผมว่าเขาเป็นคนไม่ซีเรียสมากกว่า
เออใช่
แกเป็นคนไม่ซีเรียสจริงมาอัดระบบระเบิดไม่เคยซีเรียสไม่เห็นแกคือ
มีใครมั่งที่ซีเรียส
มันมีนะ
มันมีแหละมีคนไม่ยิ้มทั้งวันไม่ยิ้มก็มี
สรุป สรุปแล้วคือเบิร์ดเข้าไปดีแล้วล่ะ
ค่ะ
สู่ภพภูมิที่ดีนะ
ค่ะ
ครับก็
ก็ ชาติหน้าชาติหน้าก็เกิดมาร่วมงานกันใหม่
เรา
เป็นตลกกันไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าชาติหน้ามาอ้าว
ก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกสัก40 ปีว่างๆเดี๋ยวพี่จะตามเบิร์ดไป
ค่ะโห
40 ปีเลยเหรอ
อีก 40 ปี
นานเลย
โอ้มันนานเลย
โอ้โห ถึงตอนนั้นไม่กินขี้เลย
ขอให้พี่เบิร์ดสู่ภพภูมิที่ดีค่ะแล้วก็เราจะคิดถึงพี่เบิร์ดตลอดไปค่ะ
เอาเหอะหลับให้สบายเหอะคนเรามีเท่านี้
ค่ะ
ผมคิดแค่นี้เองผมอายุ60ผมก็พอผมคิดงี้นะ
เฮ้ยโหน่งอย่าพูดอย่างนั้น
จริงๆผมคิดงี้พี่หม่ำ
พอแล้วอยู่ย
เอาคนเรามันมีเท่านี้
อย่าพูดโหน่งเชื่อพี่
จริงปะเนี่ย
อยู่กับพี่นานๆอยู่กับพี่นานๆ
อ่ะให้มาพูด
ไม่ผมคิดในใจไงว่า
อ่ะ
อ๋อ
พี่เบิร์ดจะมาหาเพราะว่าเขา
เขาพูดไว้
เขาจะบอกว่าถ้ากูตายกูจะมาหามึงคนแรกเลยไอ้นงเขาจะพูดอย่างนี้จริงอะผมไม่อยากอำแกไม่อยากเล่นคือเขาคนรุ่นพี่นะแต่ก็อำกันตลอดแต่ไอตัวเนี้ย สะกิดเอาเลยเอาเลย
นี่ ไอ้เทปแรกอะกระบวนการโจ๊กเกอร์เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเขาเริ่มไม่สบายแล้วนะกระบวนการโจ๊กเกอร์นี่ออกอากาศ
อืม
แต่แกก็ยังแข็งแรงนะ
ยังผมอัดเป็นเทปแรกเลยผมยังอำเลยมันเขารู้สึกว่าจะไปหาหมอเพิ่งมาเนี่ยเบิร์ดมึงไหวไหม
อืม
ไปพักผ่อนก่อนไหมมึงไหวไหมเบิร์ดเฮ้ยเขามาพูดกันหน่อยวะ เล่นไปเถอะเขาก็ยังอำอยู่นะแต่ว่าเขารู้สึกว่าจะหายใจไม่สะดวกแล้ว
ไม่แน่นะตอนไม่สบายไปอำเขาเนี่ยเขาบอกว่าได้ทีเอาใหญ่ไม่แน่เราอาจจะ
หนุ่มเครียดเลยเปล่า ไม่ได้เครียดเลยนะ
อ่ะ
เอาก็จะรู้ใจเขาไง
ก็
พี่มาฝากพี่เบิร์ด
อ้าวก็พวกเราตลกทุกคนแล้วก็สมาคมศิลปินตลก
ครับ
เบิร์ดจากไปหลับให้สบายพวกเราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเบิร์ดตลอดไปครับ
ค่ะ
ก็ขอให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดีนะฮะ ก็เสียใจทุกคนแหละครับผมนะหรือว่าเป็นแฟนของเบิร์ดนะฮะก็คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาครับแต่ว่าเขาจะไปเร็วนั่นเอง
ค่ะ
นะก็ขอให้ไปดีเพื่อน
ครับแล้วก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
เบิร์ดเนี่ยเขาบอกอายุ54ใช่ไหมเกิด
ค่ะ
อ่าฮะ
08 08ไม่ใช่54นะ
ค่ะ
08 ต้อง55นะต้องรุ่น
55
อ่าฮะ
ผมนะ ถึงจะถูกนะครับไม่รู้ว่าใครไปลงข่าวว่า
อ๋อ ค่ะ
ยังไม่ถึงวันเกิดเขา
เขาเกิดพฤศจิกาถูกไหม
ใช่
อีกนี่พฤศจิกาเขาเกิดปีเดียวกันเขาต้อง55สิ
แล้วใครไปลง54
มีคน
มีคนไปลง54
ฟ้องไหม
โอ้ย
ฟ้องว่ะ
นี่มันจะเป็นอะไรใหญ่โตขนาดนั้นเลยพี่เท่ง
มันจะเป็นอะไรวะเออมันเติมแค่ 5เอง-4เป็น5เอง
เออ ไม่เป็นไรละ54 55เหมือนกัน
เออ
ค่ะค่ะ
แต้มเดียวเอง
แค่ปีเดียวเองแล้วหนา
เออ
พร้อมให้พี่โรเบิร์ตมาหาเนาะ
ฮะ
อะไรนะ
พร้อมให้พี่โรเบิร์ตมาหาเนาะ
เมื่อ
มาเลยครับ
มาเลย
มามา
มาเลย
กี้ไปไหว้แล้วบอกพี่เบิร์ดผมพูดเล่น
เราเป็นเพื่อนกันมาเลยฮะ ผมคนหนึ่งผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะธรรมดาเบิร์ดอยู่มันก็น่ากลัวอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
มันจะไปกลัวตรงไหนครับผมขอให้มาเลยครับผม
มา
ต้องการอะไรบอกเลย
มา หาหนุ่มก่อนเลย
เอ้าแต่มา
หาหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวเอางี้ขากลับเนี่ยให้มันนั่งรถไปเรื่อย
เออ
นั่งรถไปส่งไงแต่มาในสภาพที่ดี
ไม่ดีหรอก
ค่ะ
แต่ผมนะ
โอเคโอเค
แกหลับสบายแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สนุกสนานนะครับอย่าถือสาพวกเรานะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ส่ง
อ่ะแล้วก็สี่คนมองกล้องนี้หน่อยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ